นะครับผมเอาโอเคขอเสียงปรบมือกับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นกับอันแน่ออนทัวร์ เสียงปรบมือนะครับผม
โอ้โห สุดยอดครับ
แค่นี้พูดก่อนนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับนะครับ <laughs> รู้สึกเขินๆนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆเนาะรุ่นพี่ก็มีรุ่นน้องก็มีก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่ที่สวนครัวลุงเด่นนะครับอ่า
ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่งาน meeting นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากจะให้จำนวนคนที่มาร่วมงานมากกว่านี้ เยอะกว่านี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าอาจจะรองรับได้ไม่ดีพอ แล้วก็อีกทั้งฝนยังเป็นอุปสรรคในการจัดงานนี้นะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่สิ่งอื่นเหนืออื่นใดครับที่ทุกคนมาร่วมงานนี้ได้
ครับผม
ก็เพราะว่า
มีเรามีสปอนเซอร์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ คือพูดง่ายๆคือที่เราจะมี meeting ลุงเด่นกับอาแน่เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญนะ
ครับ
ผมมาจากเชียงใหม่บางบางคนอาจจะยังไม่ได้ฟัง แต่ว่าผมอ่ะจะพูดให้ฟังตอนนี้นะ
ครับ
คือวันก่อนที่เราไปทัวร์กันมากับอาแน่ออนทัวร์เนี่ยอาทิตย์กว่านะครับ
ใช่ครับ
ก็ขับรถมาจากเชียงใหม่นะมาถึงอาแน่ก็ถ่ายกันมาเรื่อยๆแหละอาแน่บอกว่าลุงเด่น เดี๋ยวผมขอปิดคลิปในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งได้ไหมที่เชียงราย ผมก็โอเคปิดปิดคลิปให้อาแน่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเราถามอาแน่ว่าอาแน่จะไปไหน หลังจากที่ปิดคลิปแล้วอาแน่บอกจะไปแม่สาย
อืม
เราก็รู้สึกเห็นใจอาแน่มากเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ที่จะต้องไปมองดูสะพานสะพานแม่สาย
อ่า ครับ
ไปดูว่าใครจะข้ามมาหรือเปล่าเนาะเมื่อไหร่ด่านจะเปิดเนาะอะไรอย่างเงี้ยเอ้อ
โอ นะโอ้
แล้วพอดีวันนั้นผมมีมีมีบริษัทแห่งหนึ่งอ่ะเขาบอกเฮ้ยลุงเด่นผมจะมี ค่ายรถยนต์เขาบอกค่ายหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวผมให้สองหมื่น อ่าเอารถผมมา
<laughs> ครับ
test หน่อย
ครับ
ผมก็บอกเฮ้ยอันแน่มีเงินแล้ววะ <laughs> มีเงินแล้วมีเงินแล้วงั้นเรามาจัด meeting เล็กๆกันไหมอ่า ว่าจะจัด meeting กันไหมพอ เอ่อคุยกันเนี่ยด้วยความที่แบบ ความไวเหมือนกันนะแน่นอนนะนะ
คุยกันไม่เกินสามนาทีโอเค
ไม่เกินไม่เกินสามนาทีเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ตกลงตารางกันเรียบร้อยเลยเราก็ไลฟ์สดเลยทีนี้
ครับ ครับ
พอเราไลฟ์สดเสร็จสปอนเซอร์บอกอ๋อคอนเทนต์นี้ผมไม่ต้องการนะครับ <laughs> คอนเทนต์นี้ไม่ต้องการนะครับพอบอกคอนเทนต์นี้ไม่ต้องการเรามาคำนวณค่าใช้จ่ายกับอันแน่ออนทัวร์ก็เจอไป คร่าวๆก็ตอนนั้นก็สี่หมื่นกว่าบาทนะอย่างตอนนี้ก็สี่หมื่นกว่าบาทนะแต่ว่าพอเราประกาศผมประกาศออก
ครับ ครับ
YouTube ไปเนี่ยก็อยู่ดีๆก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อย่างเช่นอ่านี่นี่ไหนไหนไหนละไหนละ นู่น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 ก๋วยเตี๋ยวซูโม่ครับโอนมาเจ้าแรกเลย สามพัน บาทนะนะเฮียช้างเฮียช้างครับเฮียช้างนะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ชายพี่แจ๋วขอบคุณมากเลยครับ
พี่แจ๋วครับ โอนมาเจ้าแรกเลย สามพัน บาท ครับ
แล้วก็มาช่วยงานด้วย
แล้วก็มาช่วยงานด้วยนะครับ พอผมโพสต์ลงแป๊บเดียวพี่เจ ตามมาอีกแล้ว
นี่ครับ
บริษัท เอ เอฟ เอ็ม นะครับเป็นเจ้าของไส้กรอกนะบอกทุเรียนจัดเลยผมให้ไส้กรอกหนึ่งลำรถซึ่งไส้กรอกยังเหลือเยอะมากเดี๋ยวเราจะแจกกันด้วยนะนะ
ครับ
แล้วก็มีบูธของมี เอ็ม ซี สาวสวยระดับนางงามของอำเภอเวียงชัย <laughs> มาอ่าเขาเรียกว่าอะไรมาเป็น เอ็ม ซี ในการย่างไส้กรอกให้เราได้ชิมกันนะครับ
ครับ
อ่าหลังจากนั้นก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ
ครับ
เจ้านั้นเจ้านี้พันสองพันบางคนบอกไม่ประสงค์ออกนามให้มาห้าพันบาทเลย
ก็มี
นะครับเฮีย
พอพอ
เฮียพอพอ
<laughs> ชื่อพอพอพอ
<laughs> อยู่ที่จังหวัดระยองเนาะแต่ถ้าเอ่ยชื่อก็น่าจะรู้จักกันนะครับก็
ครับ ครับ เป็นแฟนคลับ
มีหลายเจ้าได้ประกาศรายชื่อเขาหน่อยไหมเพื่อมีช่อง
ดีดีครับ
YouTube บันทึกแล้วก็ผมฝากเอาไปลงให้เขาหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
จริงๆนี่งานนี้ผมกับอาแน่บอกแล้วว่าถ้าสมมุติ เอ่อไม่มีสปอนเซอร์มาช่วยเราเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราก็จัดเราอย่างนี้แหละแต่ว่าก็มีหลายๆคนบางคนไม่ประสงค์ออกนาม
อืม ครับ
สองสาม เจ้านะครับก็
อืม
ขอขอประกาศหน่อยหนึ่งเพื่อ อ่าจะได้เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านเนาะสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวซูโม่เนี่ยมาช่วยตั้งแต่งานมาแรกนะเอาอาหารมาหนึ่งลำรถเลย
เออก็ ใช่
แล้วก็ช่วย
เครื่องดื่มอีก
เครื่องดื่มอีกสี่โขงอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ครับ ครับครับก็ เดี๋ยวขออ่านรายชื่อผู้สนับสนุนงาน meeting ครัวลุงเด่นกับอันแน่ออนทัวร์หน่อยนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามจากจังหวัดระยองนะครับก็มอบให้ ห้าพัน บาทเลยงานนี้นะครับ ขอขอเสียงปรบมือนิดนึงได้ไหม <laughs> ครับครับครับแล้วก็เฮียโตโต้เฮดเดอร์เทอร์โบนครปฐมนะครับร้านเฮดเดอร์เทอร์โบใหญ่สุดในจังหวัดนครปฐมเลยสนับสนุนมา
ขอบคุณมากเลยครับ
สี่พัน บาทนะ
ครับ
มอบให้เด่นกับอันแน่ออนทัวร์ครับครับ
เดี๋ยวคนนครปฐมใจดีทุกคนเชื่อเชื่อผม
อ่าใช่ไหมใช่ไหมอันแน่ครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนครับก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนจังหวัดลำพูนนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดก็ให้มา
ใช่ใช่ใช่
สามพัน บาทอ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็น้องโจนะครับ เอฟ ซี โรงเรียนจากอเมริกานะก็บอกโรงเรียนมีงานเหรอช่วย สามพัน บาทเลยโอ้สุดยอดครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับครับแล้วก็ร้านอาหารชวนแดกนะครับซอยหงหยกอุทิศ ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็ช่วยมา สองพัน บาทอ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับส่วนเฮียบอสนะครับเฮียบอสประธานชมรมอนุรักษ์ไม้ไทยไม้หายากนะอยู่ที่องค์ พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมก็
อีกแล้ว
ช่วยมา สองพัน ขอบคุณมากเลยครับเฮียเฮียบอส
ขอบคุณมากเลยครับพี่บอส
ครับผม แล้วก็นี่ช่องคนนกเอี้ยงกับเบียร์ทิพย์ถือกล้องอยู่ตอนนั้นแหละก็สนับสนุนมา
อ่า
สองพัน บาทกับเบียร์อะไรกับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เบียร์ทิพย์เอี้ยง
กับกับอะไรเหลืองๆอีก ผงหนึ่ง
อ๋ออ๋อน้ำชามีฟอง
ครับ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 แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ Happy จูจุ๊บแต่เขาไม่ได้มานะครับก็สนับสนุนมา สองพัน บาทลองเข้าไปดูนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
Happy จูจุ๊บนะครับอ่า แล้วก็มี พี่สัญชัยแก้วเสมาก็สมทบทุนในงานนี้มา สองพัน บาทขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ก็กู๊ดลักรีสอร์ทจังหวัดพะเยาก็ช่วยมา สองพัน บาทขอบคุณนะครับ
มาด้วยนั่งข้างหน้า
มานั่งตรงไหนครับตรงไหน
ซ้ายมือครับ
อ๋อนี่นะอ๋อหล่อๆเลยนะนี่นะ
ไปออกทีวี
ใครไปเที่ยวพะเยาหรือ เอฟ ซี โรงเรียนนะครับมาเที่ยวที่พะเยาก็ขอเบอร์โทรได้ไหมเนี่ยขอเขาขึ้นเวทีได้นะครับ อ๋อมีมีนะอ๋อมีนี่ครับกู๊ดลักรีสอร์ทจังหวัดพะเยานะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า ห้า สอง เก้า หก เก้า หก ห้าอ่าใครมาเที่ยวพะเยาก็ทักเลยบอกมาจากช่องลุงเด่นอันแน่จากคืนละห้าร้อยก็แปดร้อยไปเลยครับคืนนี้ <laughs> มีส่วนลดนะครับมาจากช่องลุงเด่นกับอันแน่เขามีส่วนลดให้แน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ ไทยนี่ พี่ประเสริฐแดงไผ่ช่วยมา หนึ่งพัน บาทนะขอบคุณนะคร
มากเลยคัรับ
บ ครับ พี่สมชายนิยมกุลนะครับแผงบูชาพระเครื่องอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีก็ช่วยมา หนึ่งพัน บาทขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม เนี่ยขอเสียงมือขอขอ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับนี่ ครับหนึ่งลำรถนะครับยังมีในห้องแช่เราเต็มเลยตอนนี้นะครับ ครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมีรายชื่อตรงนี้อีกนิดนึงอีกฝั่งนี้อันนี้โอนแบบด่วนๆ
ครับ
บอกเมื่อวานนี้เองครับอ๋อยังยังไม่มาเลยเนี่ย พี่โยนะครับ เชียงรายคุ้ยฟาร์มเขาทำเกี่ยวกับปลาคาร์ฟ ทำเออพี่โยปลาคาร์ฟแหละพี่โยปลาคาร์ฟพี่โยปลาคาร์ฟนะครับอ่าขายมีปลาคาร์ฟที่สวยๆแล้วก็ทำบ่อปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วย กำลังมาใช่ไหมกำลังมาครับครับช่วยมา
มาอ๋อ
สองพัน บาทเอ้
ขอบคุณมากเลยคร
ยจะได้เจ้าขัองประธานได้ฟังนะ
บ
<laughs> ตังมาตังมาก่อนคนตังมาก่อนคนนะครับ แล้วก็เพจนะครับเป็นเพจใน Facebook นะครับกูหมักมึงทอดนะปากเป็ดปรุงรสเด็ดเขามีขายในเพจนะเอามาเป็นกับกุ้งกับแก้มได้เขาสนับสนุนมา หนึ่งพัน บาท
ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ แล้วก็ ร้อยตำรวจเอกณรงค์จันโทน่าจะเป็นผู้กองใช่ไหม
ไม่รู้มาไหมเนี่ย
ไม่มาไม่มาครับ
ไม่มานะครับ
บอกชวนแกมาแล้วแกบอกงานยุ่งอยู่ที่กรุงเทพเนาะก็สนับสนุนมา สามพัน บาทเลย
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
โอ้กับผู้กองผู้กองณรงค์นะครับครับ แล้วก็ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามช่วยมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเดี๋ยวเขาจะมาเที่ยวที่สวนอยู่แต่ผมก็ยังไม่รู้เขาเป็นใครนะแต่เขาช่วยมาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ แล้วก็ช่างกอล์ฟเจ็ดแปดเก้า กล้องวงจรปิดเนี่ยช่างกอล์ฟเจ็ดแปดเก้า กล้องวงจรปิดเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สอง แปด เก้า เจ็ด ก็ช่วยมา หนึ่งพัน บาท
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่าครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับงานนี้นะผมบอกให้เลย คือ เครื่องเสียงระบบแสงสีเสียงระบบไฟทุกอย่างนี้ครับก็ได้รับการสนับสนุนจากนี่ครับขอเสียงปรบมือดังครับพี่เจมส์เชียงใหม่ชาวซาวครับนี่นี่นี่ครับครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ
ฟรีมาตั้งแต่เมื่อวานครับ test กันทั้งวันแล้วคือฟรีเลยงานนี้มาจากเชียงใหม่ใจรักจริงๆคนนั้นเรามาด้วยนะก็
ใช่นะ แล้วคนนักร้องมาเต็มเลย เป็นคันรถสิบล้อเลย
ครับครับนี่เครื่องเสียงแบบ
<laughs> นี่นี่ เพลงนี้เพลงนี้ นี่
นี่นี่นี่ พิมพ์คำว่าช่างเจมส์เชียงใหม่ซาวแน่ก็จะขึ้นมาเลยใครอยู่เชียงมงเชียงใหม่เชียงรุ้งเชียงรายพะเยาก็มีการมีงานจะต้องการที่จะเพิ่มมันไปเครื่องเสียงดนตรีจัดหนักจัดเต็มมีชุดนี้ชุดเล็กนะครับอันนี้ชุดมินิจะมีชุดใหญ่แสงสีเสียงเต็มก็ขอบคุณเลย
ช่าง ครับ
สำหรับไอเจมส์ขอบคุณครับพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับเอาแล้วเสียงคมไปไหนแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากเลยครั บ เจ๊คองอ้าว ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีแล้วนะครับ
ครับครับ
มีทั้ง เอฟ ซี มีทั้งเพื่อนๆยูทูบเบอร์แล้วก็ผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานเพื่อเป็นเกียรติ
ครับครับ ครับผมครับ
ก็ถือว่าเปิดงานกันดีกว่านะครับ
ใช่ใช่ก็ครับ
ถือว่าเป็นงานสังสรรค์แบบ
ก็เป็นงานเล็กๆมิมี meeting เล็กๆนะก็ถ้าบางทีไม่ได้ดูแลหรือว่าไม่ได้ไปต้อนรับดีไงแต่ว่าผมก็จะพยายามจะเข้าทุกโต๊ะนะครับก็
กันเอง ใช่ ใช่ครับ ครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆก็
ครับ
มีความสุขสนุกกันก็คุยกันตามภาษายูทูบเบอร์บ้างเป็นแบบเอฟ
ครับผม
ซี ที่มาเที่ยวหาบ้างนะครับยินดีทุกคน
ครับ ครับ
ก็ โอ้โหเดี๋ยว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 ลืมแป๊บหนึ่งอันนี้กล้องกล้องทุกตัวจับมาที่นี่นะครับจ้องจับมาที่หน้าผมเลย
อะไร ทำไมอ่ะ
งานนี้เมื่อกี้ถ้าใครมาตอนเช้าจะเห็นไหม พี่หมี
อ๋อ
จัดขาวัวนะครับขาวัวใหญ่ๆเลยนะห้อยที่ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่หน้างานวันนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วก็จุกัน แล้วก็เอามาทำอาหาร
จุทั้งจุทั้งเนี่ยพี่หมีมอบขาวัวให้หนึ่งขา
โอ้นะ
โอ้โห
ขอบคุณมากเลยครับพี่หมีครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่หมีหนะครับพี่หมีนะครับพี่หมีนะอ่า นะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะสักนิดนึงนะในในช่วงเวลาที่
อ่า ครับครับ ครับ
บนเวทีเนาะ
ครับโอ้แล้วยังยังไม่จบยังไม่จบนู่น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 เดี๋ยวหันไปทางนู่นนิดนึง
เอาอะไร อะไร
มี ข้าวจีแม่บุญเพ็งนะครับใครอยู่แถวนี้ยังไม่ได้กินนะลองไปชิมดูนะครับข้าวจีแม่บุญเพ็งนะครับ
เออนู่น
นี่นู่นนู่นแม่แม่บุญเพ็งนู่นครับขายดีขายดีแค่ขายดีแล้วมีแบรนด์มีแฟรนไชส์ด้วยนะไปขายดีไปขายงานพ่อขุนเอ้ย
โอ้นู่น
ขายงานดอกไม้เอ้ยขายดีมากนะฟรีแล้วก็
หอยหอย
หอยครกน้องอ้อยน้องอ้อยขอเสียงจมูกหน่อยนี่น้องอ้อยครับฟรีครับนี่มาช่วยงานแบบนี้เลยเต็มเต็มครับขอเสียงน้องอ้อยด้วยนะเอ้นี่ครับสุดยอดเดี๋ยวของน้องอ้อยนี่อยู่ใกล้ๆกับคลินิกหมออะไรนะน้องอ้อย
ลืมแล้ว ขอบ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้ โห
ชายุพา อยู่ พูดง่ายๆเธอบอกถ้ามาบ้านเราอ่ะอยากกินหอย หอยครก มีเจ้าเดียว
อ๋อ
แม่ค้าสวยๆนั่นแหละบอกเลยเขาเขาแนะนำให้ขอบคุณนะครับ
อ่า อ่า ใช่ทุกคนรู้จัก
ให้เสื้อคลุมเหลือไหม
เอออยู่นานแล้วนะ
ไม่จับจับนานแล้วไม่อยากปล่อย
ลิ้นลิ้นชักพันพอพอดีกว่า ขอบคุณทุกคนมากเลยครับยินดีต้อนรับนะครับ
แหม ถือไม้ซะจนไม่วางเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะได้เจอนักร้องคู่ดูโอนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ featuring กับนะครับอันแน่ออนทัวร์
ไม่ไหวไม่ไหว
มาดูกันครับว่าสองคนนี้จะหายใจได้ถูกคีย์หรือเปล่านะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมอบเพลงนะครับ อีกสัก เพลง